สวัสดีครับ วันนี้น้องหมีจะมาทำอะไรนะ วันนี้น้องหมีจะมารีวิวอาหารเสริมตัวหนึ่งไงนะครับ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวอาหารเสริมนะคะ อีกตัวหนึ่งก็เมื่อคราวที่แล้วนะคะ ได้รีวิวไปตัวหนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยมีคนสนใจกันมาเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ก็เลยมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากจะมาแนะนำมีเรื่องจะเล่าให้ฟังก่อน ก็คือมีวันหนึ่งนุ้ยไปต่างจังหวัด แล้วทีนี้ลืมเอา อาหารเสริมไปด้วยนะคะ แล้วคนที่แบบทานอาหารเสริมทุกวันทุกวันเนี่ยวันไหนที่ไม่ได้ทานมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันขาดอะไรไปสักอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ฉันจะหน้าโทรมไหมพรุ่งนี้ฉันจะตายไหมขาดอาหารเสริม อันนี้ไม่ใช่ อ่ะทีนี้ก็เลยแบบว่าเดินเข้าเซเว่นไปเพราะว่าจำได้ว่าในเซเว่นเนี่ยเขาก็มีอาหารเสริมแบบนี้ขายอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เลยไปเลือกเลือกมา ก็เลยไปเลือกเจ้าตัวนี้มานะคะ เป็นตัว glutamax นะคะ หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นในเซเว่นนะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ มี เจ็ด เม็ด เห็นว่าราคาไม่แพงนะคะ สมเหตุสมผลกับ เจ็ด เม็ด ตกเม็ดละประมาณ สิบสี่ บาทเองอะ่ะ ก็เลยแบบว่า โอเค ลองซื้อมาทานดูก็ได้ เพราะว่าเขาก็มีผลการรับรอง จี เอ็ม พี มี อย.มีอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็ปลอดภัยได้ แล้วก็ดูจากส่วนผสมด้วยว่าส่วนผสมเนี่ยเขาโอเคเขาน่าสนใจไหม ก็เลยตัดสินใจลองซื้อมาทานนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ตอนแรกก็ซื้อมาหนึ่งซองนะคะ เอามาลองทานก่อน ถ้าจะถามว่าสำหรับตัวนุ้ยเนี่ยได้ผลชัดเจนเลยไหม คือนุ้ยจะบอกว่านุ้ยเป็นคนที่ทานอาหารเสริมมาตลอดอยู่แล้ว เวลาเวลาเปลี่ยนอาหารเสริมหรือว่าจะทานตัวไหนเพิ่มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเจน แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเป็นอาหารเสริมตัวไหนที่ไม่ถูกกับนุ้ยแล้วเนี่ย จะสังเกตเลยว่า เออผิวมันหมองลง สิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่เราทานที่เราเปลี่ยนแล้วเราทานเข้าไปแล้วมันโอเคเนี่ย ก็จะรู้สึกได้ว่าแบบเออผิวเรามันก็ยังดีขึ้นอย่างต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างช่วงนี้นุ้ยเป็นประจำเดือนอยู่ แต่ว่าสิวก็จะไม่ขึ้นปกติแล้วเนี่ยทุกการมีประจำเดือนเลยสิวจะขึ้นเป็นสิวอักเสบเม็ดใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันขึ้นเป็นแบบจุด ไม่รู้เห็นไหมนะคะ เป็นเป็นขึ้นเป็นแบบว่าจุดๆเล็กๆบนหน้าผากแบบเล็กๆนิดเดียวอะนิดเดียวจริงๆนะคะ วันก่อนอะนุ้ยก็หยิบตัวนี้ขึ้นมาทานแล้วทีนี้มีพี่คนนึงเขามาทักว่าเออพี่พี่ก็ทานตัวนี้อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแกชื่อพี่เหมียว บอกทำไม เออทีนี้พี่เขาบอกว่าพี่เขาเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ดี เวลาที่เขาเป็นสิวหรือเขาเป็นแผลเนี่ยก็จะหายช้ามากนะคะ แล้วก็จะใต้ตาเนี่ยคล้ำ แล้วก็ หน้าโทรมใต้ตาคล้ำหน้าโทรมถึงแม้ว่าจะนอนนอนเต็มที่นอนเต็มอิ่มอะไรหน้าก็ยังโทรมอยู่แล้วพี่แกบอกว่าพี่แกตั้งแต่ทานตัวนี้ไปเนี่ย ประมาณเดือนหนึ่งสามสามสี่อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มเห็นผลชัดเจนแล้วก็มีคนทักเขาว่าแบบเออใต้ตามันคล้ำน้อยลงสิวแผลสิวอะไรเงี้ยมันมันจางได้ไวขึ้นแล้วมันก็แบบผิวดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกเออเออแสดงว่าตัวนี้น่าจะดีจริงอะไรอย่างงี้ไงก็เลยเออเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่ามันก็หาซื้อง่ายมากนะคะในเซเว่นเนี่ยหาซื้อง่ายแต่ว่าของชอบหมดนะคะแล้วก็ในวัตสันก็ได้ถ้าซื้อในวัตสันเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็นแบบแพ็คสามซองอะไรเงี้ยน่าจะสอง สองร้อยแปดสิบห้าบาทมั้งนะคะก็ถ้าเกิดซื้อเป็นสามซองเป็นแพ็คในวัตสันก็จะถูกกว่าในเซเว่นนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟังนะคะว่าส่วนผสมของเขามีอะไรบ้างนะคะแน่นอนว่ามีกลูตาไทโอนสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะคะนอกจากนั้นนะคะก็จะมีพวก ascorbic acid นะคะมี alpha lipoic นะคะมีสารสกัดจากส้ม สารสกัดจาก acerola cherry นะคะแล้วก็มีสารสกัดจากมะเขือเทศเปลือกสนเมล็ดองุ่นแล้วก็มี zinc ด้วยแยกง่ายๆเลยคือกลูตาไทโอนเนี่ยช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส ส่วนพวก acerola cherry มะเขือเทศเปลือกสนเมล็ดองุ่นส้มอะไรเงี้ยช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระช่วยผิวเนียนเรียบรูขุมขนกระชับผิวดูแบบว่าสุขภาพดีขึ้นส่วน zinc แล้วก็ alpha lipoic นะคะก็ช่วยในเรื่องของสิวด้วยก็ถือว่าครบองค์ประกอบของอาหารเสริมบำรุงผิวหนึ่งตัวนะคะที่ควรจะมีสำหรับขนาดรับประทานต่อวันนะคะในนี้เนี่ยในซองเนี่ยเขาเขียนว่าทานหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะคะแต่ว่านุ้ยคิดว่าถ้าคนที่อยากเห็นผลเร็วๆเนี่ยก็ควรที่จะอัดไปเลยสองเม็ดก่อนนอนก็สำหรับน้องๆนะคะที่มีสิวหรือว่าผิวดูหมองคล้ำนะคะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะไปซื้ออาหารเสริมแพงๆหลายๆพันเนี่ยนุ้ยคิดว่าไปซื้อตัวนี้นะคะก็ถือว่าใช้ดีเกินราคาของมันนะคะซื้อมาตุนเต็มเลยนี่ ให้เห็นว่าตุนจริงๆ